นะคะ ไม่ไม่มีเคสคลอด หมอมาช่วยทำคลอดกันอยู่ที่หน้า
ท่ามกลางวินาทีแห่งความเป็นความตายของเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หนึ่งชีวิตก็ได้ตื่นลืมตาดูโลกขึ้นมา ท่ามกลางความโกลาหลและความไม่ย่อท้อของทีมแพทย์ที่ไม่ทิ้งคนไข้ แม้จะต้องเผชิญกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ
พอเลยมานอนไปพักหนึ่งมันก็ยังไม่ปวดท้อง หมอยังมาถามอยู่ว่า ปวดท้องหรือยัง หนูก็เลยบอกว่า ยังไม่ปวดค่ะ ก่อนจะลมคิดว่าลมมันพัด ก็เลยนึกว่าลมพัด แล้วก็เริ่มปวดขึ้นมาขึ้นมาแล้วค่ะ หมอเลยอพยพลงไปข้างล่าง
ขณะที่กำลังเดินลงบันไดเพื่ออพยพออกจากอาคาร น้ำคร่ำของเธอก็แตกออกมา นั่นจึงทำให้ทีมแพทย์โรงพยาบาลตำรวจต้องทำการคลอดทันทีที่ลงมาด้านล่าง
หนูบอกว่า อย่าเพิ่งคลอด เอาไปมา ยิ่งปวดขึ้นปวดขึ้นค่ะ แล้วก็ขึ้นเตียงแล้วก็หมอเต็มเลยค่ะ แล้วก็คลอดเลย ตกใจเหมือนกันค่ะ พอคลอดออกมา แผ่นดินมันก็ไม่แบบไม่สะเทือนแล้วค่ะ ก็รู้สึกดีแล้วค่ะ ทั้งเห็นทั้งลูกทั้งแผ่นดินไม่ไหว แล้วก็รู้สึกดีใจประทับใจที่โรงพยาบาลเขาดูแลอย่างดีด้วยค่ะ
คุณแม่วัย สามสิบหก ปีกล่าวกับผู้สื่อข่าวรอยเตอร์สว่า เธอและสามีตั้งชื่อเล่นให้ลูกว่ามิง พวกเขาทั้งคู่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะตั้งชื่อจริงให้ลูกว่าอะไร แต่ก็มีแผนว่าจะไม่ตั้งชื่อให้เกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหว ทั้งนี้นับแต่เกิดเหตุแผ่นดินไหวยอดผู้เสียชีวิตทั่วกรุงเทพมีแล้วอย่างน้อย ยี่สิบ ราย บาดเจ็บ สามสิบสี่ คน สูญหายเกือบ แปดสิบ คน ขณะที่เมียนมามียอดผู้เสียชีวิตพุ่งเป็น สองพันห้าสิบหก ราย